Buddho sati patiṭṭhitā. ขอให้ความรู้ตื่นตั้งมั่นในใจ Dhammo hetupaccayo. ขอให้เห็นธรรมตามเหตุและผล Saṅgho mettānubhāvo. ขอให้พลังแห่งความเกื้อกูลค้ำจุนทางเดิน สติ ปัญญา เมตตา ขอให้สามประการนี้ไม่พรากจากใจ ในยามรู้ ยามหลง ในยามสุขและยามทุกข์ Kammaṃ khetaṃ vipākaṃ. ทำเหตุไว้ในปัจจุบัน วางผลไว้ตามกาล ขอให้ใจนี้ไม่ประมาทในความดี ไม่หลงในความสำเร็จ และไม่ท้อในหนทางแห่งความจริง Sabbe dhammā anattā. รู้แล้ววางได้ วางแล้วเบาเป็นอิสระ ขอให้การเดินทางของชีวิตดำเนินไปด้วยความถูกต้อง อย่างสงบ และไม่ย้อนกลับไปหลงทางอีก Idaṃ me kusalaṃ nibbānassa paccayo hotu. ขอให้ความดีนี้เป็นเหตุปัจจัยแห่งความหลุดพ้น ตามกำลังแห่งปัญญา โดยไม่เร่งและไม่หลง